อันนี้
เพราะว่าห้องน้ำมันกะ อันหัวส้วมมันกะไกลประตูอยู่ดอกเนาะ
ไหน
หัวส้วมกะไกล
โอ้ย ก็นี่เด้ นี่เด้ ก็ส่ำนี้เนาะ นี่เด้สัตว์ ฮะ นี่วงกบเลยนี่ บานประตูเล็กกว่าวงกบอีกไง บานประตูลอยหลายๆ บ่เป็นหยังเนาะ บ่ผิดหรอกเนาะ
ลอยหลายปานใด
ก็เอาตามวงกบ เอาตามไอ้ขาวงกบไปเลย อันนั้นมันเมตร 80 ไง เมตร 80 อยู่นี้ บานกะสิ แต่มันปูกระเบื้องขึ้นมากะสิเหลืออยู่ ปูกระเบื้องมาเต็มที่กะ 2 เซน เอ้ย 3 เซนเนาะ 3 เซน 4 เซนนี่แหละเนาะ
พอดีฝังว่าติ
กะสิเหลือพื้นนี่ดอกประมาณสัก ช่องว่างอยู่ประมาณสัก 3 เซน
ได้
3-4 เซนนี่เนาะ เพราะพูดนั่นก็สิลอยคือกันน่ะ เอาลอยแล้ววะ
ซิด
ซิดบ่ ย่านงู
ย่านงูลอยเข้ามา
ว้าย อันนี้เด้สัน
นี่ทางหน้า
กระซ่างบ่ บ่เกี่ยวบ่
ส่วนหน่อย ประตู
ซิดก็ซิด
คันมันบ่ขวางอีหลีมันคือสิบ่เข้าดอกทางหน้า <laughs> คันมันบ่วอนว่าติ เด้ รถตายมาแล้ว นี่มันกินหยังวะ จับจับจับอยู่ อ้าว มันเข้าไปตอนใดก็บ่รู้โตได้นี่ ผู้เตี้ยเอ้ย จักมันลอยเข้ามาตอนใดบ่รู้โตเลย ฮู้เมื่ออีกทีมันกินจอกๆ อยู่ มันลอยมาตอนใดวะ ค่ำมามันก็แอบๆ เข้ามาแหละติคอกมัน มันคือน่ารักแท้วะ เออ มันเป็นตาแพงอยู่เด้นี่ บ่ได้เว้ายากเลย พุ้นน่ะ ไก่ฝั่งโขงนี่ รู้เรื่องไว้ โอ้ย
คือสิมีแฮงหลายเนาะ
ไผ
อันนี้เด้
<laughs> สิได้ขึ้นสักทีบ่ สิได้ประจำที่วงกบประตู
สิได้ทำหน้าที่นะ
<laughs> หลังจากมันเฝ้าคอกไก่มานมนาน
บ่แม่นหน้าที่ข่อยมาเฝ้าคอกไก่เนาะ
ข่อยเป็นวงกบประตูห้องน้ำ พันธุ์หยังปู่เตี้ย ไก่ตัวนั้นคืองามแท้ พม่าบ่
ปากอย พม่าหัวจุกแม่สะเรียง
ไอ้นั่นน่ะ ที่เอาฝากมากับอันรถอัน ผอ. ต่ายนี่ซะ
นั่นพม่า
เอามาบ่
อยู่บ้านแล้ว บ่ได้มา
เอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์ซื่อๆ บ่ บ่แม่นไก่ตี
เออ ไอ้นั่น แม่พันธุ์
เป็นผู้หญิงบ่
พ่อพันธุ์เอาแล้วไปแล้ว
โอ้ เพิ่นให้มาคู่หนึ่งเลยแยกกัน ผู้หนึ่งเอาตัวผู้ ผู้หนึ่งเอาตัวเมียบ่
เอาหลั่นเอาคู่หนึ่งผู้เมีย โอแลคู่หนึ่งผู้เมีย
ใส่
ช่างเตี้ยมีอีกตัวหนึ่งมีตัวเมีย ช่างเตี้ยเอาได้ตัวเมียตัวหนึ่ง
เออ ใส่ท้ายรถมาเลย บ่เสียชีวิต
เออ เอารถออตายให้แล้ว บ่ได้เป็นหยัง
กระบะ
บ่มี บ่ได้เสียชีวิต
บ่ได้เสียชีวิตขณะเดินทาง
ปลอดภัย
สี่โต แสดงว่าเอามาสี่โต ผู้สอง แม่สอง อันนั่นหลั่นเอาคู่เลย
เอาละเอา
คู่เลย ตัวผู้กับตัวเมีย
คู่กันเลย
ช่างเตี้ยกับออแลแยกกัน ผู้หนึ่งเอาตัวผู้
มันเหลืออยู่สามตัว เฮ็ดจั่งใดซั่น
หืม
มันเหลืออยู่สามตัวซั่น
ใครเหลืออยู่สามตัว ที่แบ่งกันนะ
มันเหลืออยู่สามตัว เท่านั้นเอาแล้วสองตัวไง มีตัวผู้ตัวหนึ่ง บ้านตัวเมียสองซั่น
อ๋อ โอ้ ออแลเอาคู่
ออแลเอาคู่
เฮาก็เลยเอาคีกบัดนี้ ดีกว่าบ่ได้
ฮะ
ดีกว่าบ่ได้ เพิ่น
เขาว่าจะเอาคู่อยู่ สงสารออแลยัน
ออแลคือสิอยากได้แฮงบ่
ออแลคือสิอยากได้แฮง
จั่งไปขอเอาลูกมันนำลาว
โอ้ บ่ได้เด้ ออแลยากเด้ ออแล
บ่ คันเข้ามือลิงแล้วนะ
โอ้ย เหนียว
มะกล้วยเข้ามือลิง
ออแลน่ะเหนียว
แฮงๆ บ่
อันไก่นี่ของเพิ่นพันธุ์ดีเด้ เพิ่นสิให้เฮาโละของเฮาหมดในคอกนะ สิให้เพิ่นเอาสายพันธุ์เพิ่นมาเลี้ยง
เพิ่นว่า
เพราะเพิ่นว่า เพราะสายพันธุ์เพิ่นดีกว่าเด้
จักชั้นอยู่หั่น ซุมสองชั้นบ่ มันคือไปเวียนกันแล้ว
สองชั้น
อย่าไปตีกันเด้อสู
หามีชั้นเดียว
ชั้นเดียวนี่ตายแน่บ่
ตาย แบบใดวะนี่ ต้องส่งขยะนี่
มีฮูบ่ มีฮูให้บ่ ป้องกันการเคลื่อนย้าย